BOE ครับ Britain say digital pound need to keep grip on money นะฮะอันนี้คือข่าวของทางแบงก์ชาติอังกฤษนะฮะแบงก์ชาติอังกฤษก็ออกมายอมรับนะฮะว่าถ้าเราจะทำ Digital Pound เนี่ยเราจะต้องเก็บความเป็นเงินของเราไว้ก่อนนะฮะเราก็ไม่ทำให้สูญเสียเสถียรภาพ แล้วก็ไม่กระทบถึง risk of collapse in confidence นะความเชื่อมั่นของนักลงทุนต่างๆ ที่มีความเชื่อมั่นใน Britain Pounds นะครับหรือ British Pound เนี่ยอย่างช้านาน อันนี้คือความเห็นของคุณซาร่าบรีเดนนะฮะคืองี้ BOE เนี่ยพูดเรื่องเนี้ยมานานแล้วนะ ตั้งแต่ริชีสุนักยังไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีนี่เข้ามาเนี่ยก็มีการคาดการณ์ว่าจะมีการผลักดันเรื่อง digital currency อะไรมากขึ้นนะ ปรากฏว่าก็ไม่ค่อยมีอะไรเกิดขึ้นนะ ผมว่าอังกฤษก็ยังดูช้าๆนะ บอกจะมีดิจิ t a ลปอนด์เกิดขึ้นพูดมาไม่รู้กี่พูดแล้วยังดูกันอยู่นะค่อนข้างดึงกันไปดึงกันมาก็ยังช้าแหละนะครับ อาจจะรอดูท่าทีของชาติอื่นก่อนหรือเปล่านะฮะ